สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกับนวัตกรรมการเกษตรกันนะคะ อย่างที่ใครหลาย ๆ คนนะคะ ได้ยินกันบ่อย ๆ ในช่วงนี้ค่ะ เราก็จะมาทำความรู้จักกันว่ามันมีอะไรบ้าง และมันคืออะไร ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับความหมายของคำว่านวัตกรรมการเกษตรกันค่ะ โดยจะแยกออกเป็นสองคำนะคะ คือคำว่านวัตกรรมและการเกษตรนะคะ นวัตกรรมหมายถึงการทำงานสิ่งต่างๆ ด้วยวิธีใหม่ ๆ และยังอาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงทางความคิด กระบวนการ หรือองค์กรความคิดริเริ่ม ประยุกต์ใช้อย่างสัมฤทธิ์ผล เชื่อกันว่าการที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งจะเป็นนวัตกรรมได้นั้นนะคะ จะต้องมีความแปลกใหม่อย่างเห็นได้ชัดเจน และหากพูดกันแบบภาษาชาวบ้านแล้วนะคะคำว่านวัตกรรมจะมีความหมายถึง ผลลัพธ์ของกระบวนการ และในฐานะที่นวัตกรรมมักจะได้รับการยกย่องว่าเป็นกลไกที่สำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจ ปัจจัยที่นำไปสู่นวัตกรรมนะคะ มักได้รับความสำคัญจากผู้ออกนโยบายว่าเป็นเรื่องวิกฤตนะคะ ความหมายของคำต่อมานะคะคำว่าเกษตร หรือการเกษตรกรรม หมายถึงการเพาะปลูกพืชต่างๆ รวมทั้งการเลี้ยงสัตว์ และการประมง และยังเป็นวิธีการยังชีพอย่างหนึ่งของมนุษย์นะคะ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการปลูกพืชและการเลี้ยงสัตว์ การเกษตรเป็นการทำงานเพื่อควบคุมธรรมชาติในอันที่จะผลิตพืชและสัตว์ให้ได้ตามความต้องการของมนุษย์ค่ะ โดยอาศัยการเจริญเติบโตของพืชและสัตว์เป็นพื้นฐานนะคะ มนุษย์เป็นผู้ควบคุมดำเนินการอย่างมีระเบียบและแบบแผนค่ะ และเรานะคะก็ได้นำคำทั้งสองคำที่กล่าวไปข้างต้นนะคะนำมารวมกันนะคะ กลายเป็นนวัตกรรมการเกษตรนะคะ ที่มีความหมายว่าการบูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีชีวภาพ และเทคโนโลยีการเกษตรที่ทันสมัยต่างๆ เข้ากับเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูก เพิ่มผลผลิต และเพิ่มคุณภาพของผลผลิต โดยใช้ข้อมูลของต้นพืช สภาพแวดล้อมของฟาร์ม และฐานของข้อมูลทางด้านการเกษตร ที่เชื่อมโยงถึงกันเป็นเครือข่าย มาประมวลผลด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพื่อช่วยการตัดสินใจ ปรับปรุงปัจจัยการผลิต และการดูแลสัตว์พื้นฐานเบื้องต้นให้เหมาะสม รวมถึงการจัดการผลิตเกษตรกรรมหลังการเก็บเกี่ยว เพื่อคงคุณภาพเอาไว้ให้นานที่สุดนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็พอจะเข้าใจความหมายโดยสังเขปของคำว่านวัตกรรมการเกษตรกันไปแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะที่เป็นนวัตกรรมการเกษตร เทรนด์ที่หนึ่ง Data การเก็บข้อมูลต่างๆ ทั้งสภาพดิน สภาพน้ำ อุณหภูมิ ความชื้น ปริมาณแสง พื้นที่เพาะปลูก การเจริญเติบโต และอื่นๆ จะทำให้เข้าใจถึงปัญหา จากนั้นนำข้อมูลเหล่านี้มาต่อยอดนำมาวิเคราะห์ถึงปัญหา เช่น ความแตกต่างของวัชพืชในแปลงเกษตร เพื่อหาวิธีการกำจัดได้ตรงจุด หรือความเสี่ยงที่เกิดจากสภาพดินฟ้าอากาศ เพื่อช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรค หรือการนำ เอ ไอ ช่วยควบคุมดูแลแปลงพืช ช่วยให้เกษตรกรไม่ต้องลงไปคลุกคลีด้วยตนเอง เทรนด์ที่สอง เครื่องจักรกลเกษตร หุ่นยนต์ โดรน และระบบอัตโนมัติ ด้วยแรงงานทางด้านการเกษตรลดน้อยลงเข้าไปทุกวัน การพึ่งนวัตกรรมและระบบอัตโนมัติต่างๆ จึงมีบทบาทที่สำคัญ เพื่อช่วยให้เกษตรกรประหยัดเวลา ประหยัดแรงงาน และยังคงสร้างผลผลิตเท่าเดิมหรือดีขึ้น มีต้นทุนถูกลง และพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรให้ดีขึ้น ดังเช่น นำหุ่นยนต์ เอ ไอ มาช่วยทำงานเมื่อดอกไม้ถึงเวลาที่ต้องผสมเกสรในอุณหภูมิและความชื้นเหมาะสมแบบอัตโนมัติ ช่วยให้โอกาสสำเร็จเพิ่มขึ้นมากกว่าการปล่อยไว้ตามธรรมชาติ หรือการนำโดรนไปใช้ในการปลูกข้าวได้อย่างแม่นยำ และสามารถเพิ่มผลผลิตได้ถึงสองเท่า สาม เทคโนโลยีชีวภาพ เป็นการประยุกต์ศาสตร์ความรู้ที่หลากหลาย ทั้งชีววิทยา เคมี และองค์ความรู้ด้านการเกษตร เพื่อพัฒนาจุลินทรีย์ที่การใช้งานทางการเกษตร การดัดแปลงยีน ปรับปรุงพืชหรือสัตว์ ให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ ธุรกิจ และแนวทางการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร เทคโนโลยีชีวภาพถูกเริ่มนำมาใช้อย่างแพร่หลายในวงการเกษตร เช่น การใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์ในดิน เพื่อกระตุ้นให้การเติบโตและทนต่อสภาวะแล้ง ทนทานต่อวัชพืช ลดการใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลง หรือแม้แต่การปรับปรุงพันธุ์พืชสัตว์ให้ทนทานต่อโรคระบาด สี่ การจัดฟาร์มรูปแบบใหม่ ปัญหาหนึ่งของการทำเกษตรคือ สภาพดินฟ้าอากาศซึ่งยากที่จะควบคุม จนเกิดเป็นปัญหาผลผลิตที่ไม่แน่นอน จึงเกิดเป็นเทรนด์การจัดการฟาร์มรูปแบบใหม่ๆ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการผลิต ควบคุมปัจจัยการเติบโตของพืชและสัตว์ และช่วยให้เกษตรกรไม่ต้องกังวลเรื่องความเสียหายของผลผลิต ตัวอย่างฟาร์มรูปแบบใหม่ที่กำลังเป็นที่นิยม ได้แก่การทำโรงงานปลูกพืชระบบปิด ที่ควบคุมสภาพแวดล้อม ทั้งการให้น้ำ ให้แสง อุณหภูมิ และความชื้นที่เหมาะสม ซึ่งนอกจากจะช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดีแล้ว ยังสามารถปลูกพืชนอกฤดูกาลได้ เทรนด์การทำเกษตร แนวตั้ง ที่เหมาะสำหรับการทำเกษตรในเมือง แก้ปัญหาขาดพื้นที่เพาะปลูก รวมทั้งเทรนด์การทำฟาร์มเลี้ยงแมลง แหล่งโปรตีนแห่งอนาคตทั่วโลกกำลังจับตามอง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความหมายและตัวอย่างของนวัตกรรมการเกษตร ขอบคุณค่ะ